หลังจากประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ไม่รอช้าครับเตรียมเดินหน้าเสริมทัพเพื่อป้องกันแชมป์โดยเล็งเป้าหมายหลักไปที่ 3 แข้งดาวเด่นจากบอร์นมัธได้แก่มิลอส เคอร์เคซ ดีน ฮุยเซ่น และอองตวนเซเมนโย เดลี่เมลครับรายงานว่าหลังจากฤดูกาลก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแต่ในซัมเมอร์นี้ครับเจ้าของสโมสรพร้อมปล่อยงบให้เต็มที่ช็อปนักเตะตามแผน refresh ทีมครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการเตรียมโละนักเตะบางรายออกจากทีมครับอาทิเช่นดาวินนูนเยสและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องในส่วนเป้าหมายของนักเตะครับมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีถูกมองเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดรูโรเบิร์ตสันขณะที่ดีน ฮุยเซ่นครับเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 20 ปีก็กำลังได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่เช่นเชลซีและก็เรอัลมาดริดทางด้านอองตวนเซเมนโยก็คือแข้งที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจเป็นพิเศษ ซึ่งในช่วงหลังนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตลอดซีซั่น อย่างไรก็ตามครับโอกาสที่หงแดงจะเซ็นสัญญานักเตะทั้ง 3 รายพร้อมกันก็ดูจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากบอร์นมัธเองไม่น่าจะยอมเสียกำลังหลักทั้งหมดในคราวเดียวด้วยเหตุผลนี้ครับลิเวอร์พูลก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้เช่นกันหากในดีลของเซเมนโยไม่สำเร็จก็จะหันไปล่าตัวอูโก อิกิติเก้กองหน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแทน การเตรียมความพร้อมของลิเวอร์พูลครับสะท้อนถึงความจริงจังของอาร์เนอร์ในการรักษามาตรฐานและการสานต่อความสำเร็จด้วยเป้าหมายสำคัญคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 21 ให้ได้ในฤดูกาลหน้า